จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระลอกใหม่ ที่ได้ขยายขอบเขตการแพร่โรคออกเป็นวงกว้าง กระจายไปในหลายเขตพื้นที่ และการตรวจพบผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อรายใหม่ โดยเฉพาะกรณีที่เป็นการติดเชื้อภายในประเทศ มีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นในแต่ละวัน องค์การบริหารส่วนตำบลเทพา จึงได้กำหนดมาตรการควบคุมโรคในสำนักงานโดยการตั้งจุดคัดกรองพนักงานและผู้มารับบริการ มีการเน้นย้ำการสวมหน้ากากอนามัย การลงลายมือชื่อ การล้างมือก่อนเข้าสำนักงาน ส่วนการควบคุมป้องกันโรคในพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลเทพา ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การประชาสัมพันธ์โดยรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงการป้องกันตนเองให้ปลอดภัย จากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือ การเว้นระยะห่างทางสังคม และการสแกนไทยชนะ สอง ตรวจเยี่ยมการคัดกรองเด็กก่อนวัยเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านพระพุทธ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านป่าโอน โดยเน้นย้ำการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือ และการเว้นระยะห่างทางสังคม สาม ประชุมคณะกรรมการตลาดสี่แยกพระพุทธ ให้ดำเนินตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้แก่ การจัดทำทะเบียนร้านค้า การจัดเวรการคัดกรอง การคัดกรองผู้เข้าตลาด รวมทั้งจัดแผงจำหน่ายสินค้าใหม่เพื่อลดความแออัด สี่ ประชุมผู้ประกอบการในตลาดสี่แยกพระพุทธ ให้ดำเนินตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในส่วนของผู้ค้าเน้นการสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกต้อง มีเจลล้างมือประจำร้าน การเว้นระยะห่างทางสังคม และการขายแบบให้ลูกค้านำกลับไปรับประทานที่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลเทพา ขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลเทพา ในการใช้ชีวิตประจำวันต่อจากนี้ไป จะต้องปรับพฤติกรรมเข้าสู่การใช้ชีวิตแบบวิถีชีวิตใหม่ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองให้ห่างไกลโรค ด้วยการสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ ยึดถือหลักความสะอาด หลีกเลี่ยงสถานที่มีความแออัด การเว้นระยะห่างทางสังคม และการสแกนไทยชนะเมื่อเข้าไปสถานที่ต่างๆแล้วเราจะปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนาไปด้วยกัน